สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ร้อนไหมครับ ร้อนแน่นอนเนาะ ร้อนตับแตก ตับผมไม่แตกแต่เหงื่อแตกแน่นอนถ้าออกจากห้องนี้ จะมีใครโผล่มาบ้างวันนี้อ้าวสวัสดีครับเฟียมาตั้งแต่แรกเลย อ้าวสวัสดีครับมิม โอเค งั้นน่ะ มี 2-3 คนแล้วแสดงว่าพระเยซูอยู่กับเรา มัทธิวบทที่18ข้อ20ว่าอย่างนั้น โอเคบทที่10ข้อ11บอกว่า เมื่อผู้คนเข้าไปในบ้านไหนเมืองไหนก็ตาม ให้หาคนที่ โทษทีจอมันใหญ่ผิดปกติ โอเค คนที่เต็มใจต้อนรับคุณ และพักอยู่บ้านของคนนั้นจนกว่าจะจากเมืองนั้นไป คือพออยู่บ้านนั้นน่ะจะได้มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวนั้นจะได้เจอกับญาติพี่น้องของเขาหรือเพื่อนบ้านของเขาหรือใครก็ตามที่มาเยี่ยมบ้านนั้น เป็นการสร้างเครือข่ายเป็นการประกาศตามสายสัมพันธ์และพระเยซูไม่ให้เขาไป รอบ้านที่ใหญ่กว่าหรือเจ้าภาพที่มีอาหารอร่อยกว่า ทุกวันนี้ คนส่วนใหญ่ที่มารู้จักพระเจ้าเป็นเพราะว่าเพื่อนมาแนะนำหรือคนในครอบครัวมาแนะนำอย่างนั้นประกาศตามเครือข่าย work ที่สุด เมื่อคุณเข้าไปในบ้านก็ขอให้พระเจ้าอวยพร ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าคนในบ้านนั้นยินดีต้อนรับคุณ พรนั้นจะตกอยู่กับบ้านนั้นแต่ถ้าเขาไม่ต้อนรับคุณพรนั้นจะกลับคืนมาหาคุณ และถ้าบ้านไหนเมืองไหนไม่ต้อนรับคุณ และไม่ฟังสิ่งที่คุณพูดออกจาก ก็ออกจากที่นั่นเสียและสะบัดฝุ่นที่ติดเท้าออกเสียด้วย โอเคประเพณีนี้ เรื่องสะบัดฝุ่น พระเยซูไม่ได้คิดขึ้นมาเองเป็นประเพณีที่เขามีอยู่แล้วซึ่งถ้าชาวยิวเดินทาง ที่ของคนต่างชาติที่ไม่เชื่อในพระเจ้า จะสะบัดฝุ่นของคนต่างชาติเหล่านั้นก่อนที่จะเข้าใน แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าคืออิสราเอล คือเหมือนกับว่าพระเจ้าเราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติเหล่านี้ เราจะ พระเจ้าจะลงโทษเขาและโทษนั้นจะไม่ติดเรา สำหรับพระเยซูตรงนี้กำลังอธิบายว่าในเมื่อคุณเตือนเขาแล้ว ความผิดอยู่ที่เขาแล้วเราทำหน้าที่ของเราแล้ว เมื่อเรากล่าวคำอวยพร คำอวยพรนั้นไม่ใช่คาถา ตอนนี้เรากำลังแจกข้าวแล้วก็มีคำอวยพรที่ข้าว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ พระเยซูไม่ได้บอกว่าถ้าเขาไม่ยอมฟังให้เปลี่ยนเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าเป็นเรื่องปรัชญาหรือเรื่องตลกหรืออะไรก็ได้ที่น่าสนใจให้เขาฟังคือเขามี คำสั่งว่าจะสอนอะไรแล้วก็จะสอนยังไงด้วย เราจะบอกให้รู้ว่าในวันพิพากษาชาวเมืองนั้นจะได้รับโทษหนักกว่าชาวเมืองโซโดมและเมืองโกโมราเสียอีก เป็นสองเมืองในหนังสือปฐมกาลบทที่19ที่พระเจ้าลงโทษอย่างหนักเพราะว่าเขา บาป เยอะ แต่คำว่าชาวอิสราเอลจะโดนหนักกว่านั้นอีก ถ้า ไม่ยอมรับคำสอนของพระเยซู ฟังให้ดีนะเราจะส่งพวกคุณออกไปเหมือนส่งแกะ ไปอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า สวัสดีครับรริน ฟังแล้วสยองนะ ออกไปเป็นอาหารหมาป่าคือฝูงแกะกับหมาป่าฝูงแกะก็จะแพ้แน่นอน แกะสู้หมาป่าไม่ได้ เราไม่เหมือนกับลูกศิษย์ของโมฮัมเหม็ดที่โมฮัมเหม็ดสั่งให้ ออกไปพร้อมกับดาบ ไปสู้รบเป็นกองทัพ ในสนามรบคริสเตียนอาจจะแพ้แต่ในสงครามเราชนะ แต่ละประเทศเมื่อจะมีสัตว์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนั้นส่วนใหญ่จะเลือกสัตว์ที่แข็งแรง ดุ ไม่ว่าจะเป็นเสือ หรือนกอินทรี หรือสิงโต หรือช้างหรือหมี โรงเรียนมัธยมของผมเป็นพวกเสือ ไม่มีโรงเรียนไหนหรือชนชาติไหนจะเลือกลูกแกะ เป็นสัญลักษณ์ แต่ลูกแกะก็จะฉลาดอย่างหนึ่งคือจะรู้เสียงของผู้เลี้ยงแกะขอให้เราเป็นดังนั้น ดังนั้นพวกคุณ ต้องฉลาดเหมือนงู และ ซื่อบริสุทธิ์เหมือนนกพิราบ ฉลาดเหมือนงูนะครับพี่น้องอย่าไปสับสนบางครั้งคิดว่าพี่น้องอาจจะสับสนแล้วก็ ฉลาดเหมือนนกพิราบ ไม่รู้เรื่องอะไร หรืออาจจะ บริสุทธิ์เหมือนงู ครับอย่าสลับกัน โอเคระวังให้ดี เพราะคนพวกนั้นจะจับคุณไปขึ้นศาลและเฆี่ยนคุณในที่ประชุม เขาจะมีกฎในที่ประชุมของชาวยิว ตามกฎของโมเสสเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 25 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 บอกว่าห้ามตีเกิน 40 ครั้ง แต่ว่าเผื่ออาจจะนับผิดเขาก็เอาแค่ 39 ครั้ง โอ้ฟังแล้ว เหมือนนับถือพระเจ้าจริง แต่เขาบอกว่าให้ตีสุดเวียงสุดกำลังเกิด แล้วก็ทำที่หน้าผาก 13 ครั้ง แล้วก็ที่หลัง 26 ครั้ง เขาก็มีวิธีสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เปาโลโดนแบบนั้น 5-5 ครั้ง ก็ ยังมีชีวิตอยู่ก็เก่งละ พระเจ้าใช้เขาประกาศต่อไป คุณจะถูกนำ ไปยืนอยู่ต่อหน้า เจ้าเมืองและกษัตริย์ เพราะคุณเป็นศิษย์ของเรา คุณจะต้องเป็นพยานเล่าเรื่องของเราให้กษัตริย์เจ้าเมืองและคนที่ไม่ใช่ยิวฟัง อันนี้นึกถึงที่พระเยซูบอกว่าคนที่โดนดูถูก โดนข่มเหงรังแกและโดนใส่ร้ายป้ายสีเพราะติดตามเรามีเกียรติจริงๆ พวกนี้เขาก็โดนหมด ทั้งคนยิวและคนต่างชาติก็ข่มเหง ลูกศิษย์ของพระเยซู เมื่อโดนจับไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะพูดอะไร หรือจะพูดอย่างไร เพราะเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะบอกเองว่าจะให้พูดอะไร อันนี้เหมือนกับที่พระเจ้าพูดกับโมเสว่าเราจะอยู่กับปากของเจ้าและจะสอนเจ้าว่าจะให้พูดอะไร งั้นหน้าที่ของเราผู้เป็นลูกศิษย์คือ ผ่อนคลายและเชื่อในพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้า ทำไมเขาจะเกลียดเราบางคนหรือบางครั้งอาจจะเป็นเพราะเราไปให้เรียกให้เขากลับใจจากบาปโปรดที่เขาชื่นชอบ แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะเราประกาศเรื่องพระเยซูเป็นความหวังเป็นทางเดียวที่มนุษย์จะได้รู้จักพระเจ้าจะได้พ้นจาก โทษของความบาป ตรงนี้มันไม่เข้าหู ถ้าเราแค่ไม่เอาเรื่องของพระเยซูเข้าไปสอนไม่เอาเรื่องของพระเจ้า หลายคนก็ยอมรับได้เพราะเขาอยากจะมีบทเรียนน่ารักน่ารักเรื่อง การเป็นคนน่ารัก แค่สอนให้เราเป็นคนดีก็พอแล้วอันนั้นเขายอมรับได้แต่เมื่อเราบอกว่า ให้ศรัทธาในพระเยซูและสัตย์ซื่อกับพระองค์ เขาก็ไม่ชอบ จริงๆแล้วคนที่ พูดไม่ใช่ตัวคุณหรอกแต่พระวิญญาณของพระบิดาพูดผ่าน ตัวคุณ อันนี้ขอให้เราสังเกตว่าใครที่กำลังพูดผ่านทางเรา ตะกี้บอกว่าพระเจ้าจะบอกเองข้อ20บอกว่าพระวิญญาณของพระบิดาพูดผ่านตัวคุณ ถ้าไปอ่านในมาระโกบอกว่าไม่ต้อง ห่วงจะพูด แก้ตัวอย่างไร ให้พูดไปตามที่พระเจ้าบอกในเวลานั้น เพราะคนที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวคุณแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าไปอ่านลูกาพระเยซูบอกเขาว่าพวกคุณไม่ต้องกังวล ล่วงหน้าว่าจะพูดแก้ตัวยังไง เพราะเรา จะให้สติปัญญาและคำพูดที่ เฉียบคมกับคุณ ตกลงใครพูด พระเจ้าหรือพระวิญญาณของพระบิดาหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือพระเยซูเองใครถูกมัทธิวลูกาหรือ มาระโก คำตอบคือตรีเอกานุภาพมันก็เหมือนกันหมดเลย ครับ พระองค์อยู่กับเรา พระองค์ผู้เป็นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์บางครั้งพระวิญญาณ ก็เรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระวิญญาณที่นี่เรียกว่าพระวิญญาณของพระบิดาหรือบางครั้งพระเยซูพูดผ่านทางเราอันนี้คือความเชื่อของคริสเตียนและหลายหลายข้อมันไม่มีทางเข้าใจนอกจากว่าคุณจะยอมรับหลักคำสอนตรงนี้ พูดแล้วบางครั้งเหมือนกับว่า ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนไม่มีอะไรตอบสนองไม่มีอะไรเกิดขึ้นคำก็ลอยไปในอากาศแล้วก็หายไป แต่บางครั้งพระวิญญาณเอาคำพูดของเราซึ่งเป็นคำพูดของพระองค์ ไปทำให้คนนั้นตื่นอันนั้นก็น่าตื่นเต้น พี่น้อง จะหักหลังพี่น้องให้ไปถูกฆ่าตายพ่อจะหักหลังลูกของตัวเองให้ไปถูกฆ่าตายลูกลูกจะต่อต้านพ่อแม่และส่งพ่อแม่ไป ถูกฆ่าตาย ทุกคนจะเกลียดคุณเพราะคุณติดตามเรา แม้ว่าจะเป็นคนยิวไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติแม้ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของตัวเองเขาก็จะโดน แต่ใครที่อดทนได้ถึงที่สุดก็จะได้รับความรอด ความรอดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ตาย เพราะจริงๆแล้วพวกศิษย์เอกเหล่านั้นตายหมด ถูกฆ่าหมดยกเว้นยอห์นที่ชราตาย เขาตายเพื่อพระเยซู เขาตายเพื่อข่าวดีจะได้ไปถึงคนอื่น แต่ข่าวดีไม่ตาย หลายหลายคนตายเพื่อข่าวประเสริฐนั้นมาถึงรุ่นเรา อาจจะถือว่าหลายคนตายเพื่อพวกเรา ฟังแล้วรู้สึกยังไง สวัสดีครับโกคู พระเยซูไม่ได้สัญญาว่าทุกคนจะเชื่อ พระเยซูบอกล่วงหน้าว่าบางคนจะแอนตี้ พระองค์เรียกให้เราเป็นฮีโร่ที่กล้าหาญและบอกเราล่วงหน้าว่ามันจะไม่ใช่ง่าย อันนี้คล้ายกับพวกผู้แทนพระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิม พระเจ้าจะบอกเขาล่วงหน้าว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นอิสยาห์เยเรมีหรือเอเสเคียลก็บอกล่วงหน้าว่าเขาจะต่อต้านอย่างแรง แต่เจ้าต้องสัตย์ซื่อเจ้าต้องพูดในสิ่งที่เราบอกเจ้า จริงๆก่อนที่กองทัพจะออกไปกองทัพของอิสราเอลหัวหน้ากองทัพจะบอกกับกองทัพว่าถ้าใครขี้ขลาดไม่กล้าสู้กลับบ้านซะ เราไม่ต้องการคนขี้ขลาด พระองค์เรียกให้เป็น ฮีโร่ เมื่อเขาข่มเหงคุณในเมืองหนึ่งก็ให้หนีไปอีกเมืองอื่น เราจะบอกให้รู้ว่าบุตรมนุษย์จะมาถึง ก่อนที่พวกคุณ จะเดินทางไปทั่วเมืองของอิสราเอลเสียอีก หนีไปเมืองหนึ่งเพื่อประกาศอีกเมืองหนึ่ง เราเปลี่ยนที่แต่เราไม่เปลี่ยน ข้าง ไม่แน่ใจว่าบุตรมนุษย์จะมาถึงแปลว่าอะไร บางคนคิดว่าอาจจะหมายถึงว่าบุตรมนุษย์มาพิพากษาวิหารในปี 70 ที่ลงโทษ อิสราเอลลงโทษเยรูซาเล็ม ศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูและทาสไม่ใหญ่กว่าเจ้านาย ศิษย์ เป็นได้เหมือนเจ้านายถ้าขนาดเจ้านาย เจ้าบ้านยังถูกเรียกว่าซาตานแล้วลูกบ้านจะไม่ถูกเรียกด้วยชื่อที่เลวร้ายกว่านั้นอีกหรือ พระเยซูโดนเรียกว่าเบเอลเซบูลหรือนายผีหรือหัวหน้าผี อย่างนั้นนะในเมื่อเขาไม่ยอมรับอาจารย์ของเราก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเขาอาจจะไม่ยอมรับเราไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะต้องดังกว่าพระเยซูหรือเป็นที่ยอมรับยิ่งกว่าพระเยซู ให้เราจำไว้ว่าเราเป็นผู้ติดตามเราเป็นลูกศิษย์ของคนที่ถูกประหารขอให้เรากล้าหาญขอให้เราไว้วางใจพระองค์ และขออย่าให้ความข่าวดีมาตายกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ